สวัสดีนะนะนะครับนะวันนี้ผมก็ ออกมาเจออ่าเป็นบ่อลูกนึงนะเป็นทางเข้าน้ำนะ น้ำนิ่งๆมีตัวกัดอยู่ ใต้ผักนะเยอะเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูวันนี้เล่นเป็น หนอนยาวนะเดี๋ยวเล่นหนอนยาวค่อยๆคานมา น่าจะกัดอยู่นะเดี๋ยวลองดู ตะกั่วนี้ใส่ไป สามจุดห้า กรัมนะฮะ กัดแล้วโอ้โหกระชากเลย กระชากเลยโอ้โห คายหรือเปล่า คายหรือเปล่าโอ้โหตกจังหวะยกพอดีนะ อยู่ไหมน่าจะขุดดินไปแล้วฮะ กัดนี้ขุดดินไปแล้วฮะ ไม่อยู่นะฮะ โอ้โหกัดกระชากไปเลยนะ ไม้เดียวเท่านั้น โอ้โห นี่ฮะอิทธิฤทธิ์หนอนยาวนะ ตกปุ๊บกระดกกระดกมาสองสามทีกัดกระชากเลยนะ นี่ จะระแวงไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ น่าจะยังอยู่ตรงนั้นนะ ฟองยังขึ้นอยู่เลย แม่กัดกระชากไปเลยนะ ส่งสายไม่ทัน เอาแล้วไปเรื่องแล้ววันนี้ ไปขึ้นอยู่นู่นนะ แม่ ไม้แรกไม้เดียวนะ โดนเลยนะแสดงว่า มีปลาอยู่ในนี้เยอะนะ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ แต่ลกนะค่อนข้างลกเลย ดีกัดแล้วก็ชากเข้าป่าเลยนะ กัดจังหวะเหยื่อกำลังโรยตัวพอดีนะ ส่งไม่ทันเลยนะ ข้างหลังเขาก็ถมที่นะ จะมีเสียงปึ้งปังปึ้งปังหน่อยนะ ตอนนี้ กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วเอาละ กัดแล้วนิ่งเลยนะตัวนี้ ปล่อยหรือเปล่า ปล่อยครับ แม่ กัดแล้วปล่อย ใหม่ใหม่ใหม่ กัดดุอยู่กัดดุอยู่ ฮะหนอนยาวเนี่ยก็ค่อยคลานค่อยเล่นนะ แม่น่าลดขนาดตะกั่วลงนิดนะอ้าวกัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วนะแต่ตัวไม่น่าจะใหญ่นะ ฟอง อาการฟองมันเล็กหรือเป็นปลานิลหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวนี้อยู่ไหมเอ่ย อ่ะอยู่นะน่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่นะ อ่ะอยู่ครับอยู่ย้อนมาย้อนมา เดินแล้วเดินนะมีอาการมีอาการนะแต่ปล่อยกลืนนิดนึง นะขย้ำอยู่ขย้ำอยู่มาสายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว ออกกลางนี่แล้ว ก็หาตัวให้เจอ เอาละครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ใสโลใสโลตัวนี้ใสโล ปากหวอมาเลยอ่าปากหวอมาเลย โหลกว่าแน่นอนตัวนี้ โดดครับโดด ติด มุมปากเลยนะ เอ๊บอ้าวแล้วครับติดผมนะ ตัวนี้ โหลกว่าแน่นอน อ่า นี่นะฮะ อิทธิฤทธิ์หนอนยาวนะ โลตัวนี้น่าจะโลสามโลโลสองโลสามได้นะ นี่ฮะหนอนยาวติดมุมปากเลยนะฮะกัดขย่ำอยู่ อ่ะโอเคครับหนึ่งแต้มนะฮะสวยๆนะครับวันนี้